โสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว
เรื่องเล่าเช้านี้สดจากภูหินร่องกล้าในจุดท่องเที่ยวใหม่เอ๊ะเขาอนุญาตหรือยังฮะ ให้เขามาเที่ยวได้ไหมฮะ
หัวหน้าโครงการหายไปไหนแล้ว
นั่นน่ะสิฮะท่านผู้ชมดูดิต้นไม้นั่นน่ะดูผิวเผินเหมือนมันแล้งแต่ดูสิดอก
มันมีดอกนะคะ
ออกดอกนี่คือการชี้ชวนนะฮะ นี่ฮะดูเห็นไหมต้นโน้นอ่ะต้นโน้นต้นใหญ่ต้นไกลอ่ะ
ต้นใหญ่ค่ะต้นใหญ่
ต้นใหญ่อ่ะ เห็นมันออกดอกไหมนั่นน่ะสวยไหมนะฮะ หรือเราจะมาวิ่งเล่นกันบนยอดหญ้ากันดี
ยอดหญ้าก็สวยมาก
อ้าวเดี๋ยวทางโน้นจะด่าแล้วฮะทางโน้นวันนี้ใครมาแล้วน่ะคุณโอ
พี่โอ
ภัคจีรา
สวัสดีค่ะ
ทริปนี้นี่อยากจะชวนมาจริงๆ
โอ้โหอยากไป
สวัสดีจ้าเชิญเลย
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวรีบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเมาต่อนะคะ
เจ้ เจ้วันนี้เจ้ต้องประมาณเจ้ต้องปากปืนกลนะคือรัวยิกเลยอ่ะ
ข่าวแรกเลย แต่ว่า โอเครัวเลยนะคะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครบรอบ1ทศวรรษนะคะหรือว่า10ปีของนิตยสารดนตรีชื่อดัง
เอาเริ่ม
The Guitar Mag นั่นเองนะคะเมื่อวานเนี่ยก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีที่11กันไปแล้วนะคะท่ามกลางคนวงการดนตรีนะคะทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังไปร่วมแสดงความยินดีนะคะแล้วก็มอบให้กับ12สาขาเลยสงวนสิทธิ์ยกเลิกไป1สาขานะคะเพราะว่า
ครับ
ผู้ที่ได้เนี่ยบำบัดอยู่นั่นก็คือพี่เสกโลโซนั่นเองนะคะก็ได้รับรางวัล
เป็นรางวัลอะไรเป็นรางวัล Inspiring Guitarist
Inspiring Guitarist ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยกเลิกไปขณะรางวัลอื่นๆเนี่ยนะคะก็มีนักแต่งเพลงยอดเยี่ยมมอบให้กับพี่ดีนิติพงษ์หอนาครางวัลนักร้องชายหญิงยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกนะคะกับนักร้องสาวเซอร์ปามี่นะคะขณะที่รางวัลดนตรียอดเยี่ยมปีนี้ก็ตกเป็นของหนุ่มๆวง Tattoo Color ค่ะตามมาด้วยรางวัล Popular Vote ก็ยังครองใจแฟนๆเหมือนเดิมสำหรับ Body Slam นะคะแล้วก็รางวัลขึ้นลูกใหม่ก็หนีไม่พ้น2หนุ่มเพื่อนซีนะคะวง Singular กับเพลงเบาๆนะคะครองเป็นรางวัลที่2ได้รางวัลเพลงฮิตแห่งปีด้วยนะคะ
อืม เบาๆ
ใช่ปิดท้ายด้วยรางวัลเกียรติยศ Life Achievement นะคะ Awards นะคะหรือว่าคนดนตรีแห่งปีมอบให้กับพี่โอมชาตรีคงสุวรรณนะคะรางวัลทั้งหมดนี้ก็มาจากกองบรรณาธิการและเสียงโหวตของผู้อ่านนิตยสาร
อืม
The Guitar Mag ทั่วประเทศค่ะ
อ่า
เอาเลย <laughs> อีกข่าวหนึ่งไปเลยนะคะ ก็เมื่อกี้เมากันถึงเรื่องของพี่เสก
ติ๊กตอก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 
พี่อย่าให้หนูหน่อย หมดเวลาจะหมดมัวแต่ชมมูบุพชาติฟังหนูต่อ
เอาเจ้ต่อ
พี่เสกโลโซนั่นเองนะคะเห็นก็บอกเมื่อวานนี้ไปเจออดีตภรรยาของพี่เสกพี่การเนี่ยแหละเขาบอกว่า ถูกไม่ให้เยี่ยมก็เลยบุกไปถึงที่เลยนะคะเพื่อเจรจาต่อรองกับคุณหมอนะคะเพื่อเอาลูกน้อยกลอยใจไปด้วยวัย1
อ่า อ๋อ
ขวบน้องลอนดอนเนี่ยแหละเอาไปเยี่ยมคุณพ่อ
โหนี่เป็นยาที่ดีที่สุดเลยนะ
ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้เข้าพบนะคะก็คุยกันประมาณ30นาทีคุณการกลับออกมานะคะก็ บอกว่าพี่เสกเนี่ยอารมณ์ดีมากเลยแล้วก็พูดคุยรู้เรื่องดีใจตื่นเต้นได้เจอลูกสาวคนเล็กนะคะ แล้ว <laughs> อันนี้ใน YouTube
เออ
นะก็เท่ดีเนาะเป็นอีก feel หนึ่ง
โอเค โอเค
อดีตภรรยาก็เลยบอกคุณเสกเลยว่าตอนนี้รู้เปล่าว่าเขาโดนฟ้องนะข้อหาหมิ่นประมาทพี่เสกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
เออ เออ
นะคะก็คุยกันรู้เรื่องฟังเสียงพี่การสักนิดนึงค่ะ
อ่ะไปฟังครับ
พี่เสกดีใจมากเลยค่ะ ก็พยายามจะอุ้มแต่ลอนดอนคงจะแบบงงๆค่ะ ห่างกันนานนะคะ ดีขึ้นมากเลยนะคะ เป็นปกติไม่เหมือนครั้งก่อน ครั้งก่อนนี่จะแบบเบลอๆแต่วันนี้แบบปกติเสกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการนะคะว่าเรื่องทนายเขาอะค่ะ ก็บอกแต่คุณหมอคงไม่อยากให้บอกแต่พี่จำเป็นต้องบอกอะค่ะ ว่าทนายเขาทำเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันไหนอะตุ๊กกี้นะ
ตุกกี้
ค่ะ
อืม
นั่นแหละก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของคุณการ
เออ
ไม่ขอออกความคิดเห็นใดๆเพราะว่าเวลาจะหมด
แต่เห็นภาพเสกแล้วก็รู้สึกดีนะ
ดูสดใสขึ้น
เออดีขึ้นเยอะ
ใช่แล้วค่ะขอให้พี่เสกหายเร็วๆนะคะ
อ่า
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวเลยเรื่องของคุณตุ๊กกี้นะคะคุณตุ๊กกี้เขาบอกว่าขอบคุณคุณแม่เลยเกิดมาชาตินี้คุ้มเพราะว่าได้ถ่ายแบบนี่กับ3หนุ่มฮอตฮอตทั้งนั้นเลยนะคะลงหนังสืออุ๊บปกวันวาเลนไทน์นะคะประกบ3พระเอกหนุ่มซุปตานะจ๊ะ
ครับ โอ้โห
ณเดชน์คุณอ๋อมคุณโดมคิดดูสิมันคุ้มหรือเปล่า
มีแต่ผู้ชายมารุมโอ้โห
นั่นน่ะสิอยากจะกรี๊ดเลยแล้วก็บอกว่าเท่านั้นยังไม่พอนะตอนถ่ายแบบณเดชน์เนี่ย คู่กับณเดชน์นะคะเขาเป็นท่านอนแผ่
อ่า ข้านอนแผ่
แล้ว ใช่
เจ๊
นะ ก็เขาเขียนนี่ดูสิท่านอนแผ่
เอาอะไรมาพูด เฮ้ยจริงด้วย
แล้วให้ณเดชน์เนี่ยหนุนลงบนตักโอ้โหพี่ตุ๊กกี้ ช่วงตักกับช่วงข้างบนมันใกล้กันมากเพราะมันมีอยู่ช่วงนิดนึง
โอ้โหอิจฉาเขาปะล่ะ
เมา อิจฉาสิส่งไปให้ที่พิยุทธ์แล้วกันค่ะเวลาใกล้หมด
เห็นทางนั้นโผล่อะไรกันอยู่นั่นน่ะ
ใช่ใช่ ขุดมันขุดเผือก
นี่ โผล่ขึ้นมาได้แล้ว
โอ๊ยพี่ยุทธ์น่ะ
เอายัง
เฮ้ย
เอาแล้วน้องไบร์ท
มันดูไม่ได้หรอเจ๊
ไม่รู้จักคิวกันเลย อะไรกันเนี่ย
รับไม่ได้อะเหมือนแบบ
เอามาหลอกล่อคุณเอกราชกับน้องโอ๋เอาไหม
มันรับไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวนี้มัน
เอาลงใหม่ๆดิแล้วเดี๋ยวโผล่มาอีกที
หนึ่งสองสาม
คุณเอกราชและน้องโอ๋และท่านผู้ชมฮะผมละเสียใจแทนทั้งสองคนน้องไบร์ทบอกที่
สวยมากแค่
เออ
พี่นุ้ย
ไหนพี่โอกับพี่หนุ่ยที่เห็นในภาพมันไม่เท่าตาเห็นนะค
เอาเหอะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะวิ่งเล่นรอบ
ะ
ตายแล้วพี่โอ๊ย
แปลงดอกกระดาษดอกไม้จริงแต่เป็นดอกกระดาษชาวบ้านเขาเรียกแล้วเขาอนุญาตให้เราเด็ดได้
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะเด็ดไปฝาก
แล้วยังมีสวนสตรอเบอรี่ด้วย
ไปนอนกินสตรอเบอรี่กันในร่องสวนเลยและอย่าลืมเดี๋ยวเราจะไปดูผาต่างๆเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
มีผาอะไรบ้างนะเบื้องต้น
มีผาสลัดรักผาคู่รักแล้วก็ผาบอกรักค่ะ
และนี่คือเรื่องเล่าเช้านี้สดจากภูหินร่องกล้าพิษณุโลกนะฮะพบกันพรุ่งนี้ ที่กรุงเทพแล้วนะ
ที่กรุงเทพ
เย็นนี้อย่าลืมติดตามนะเจาะข่าวเด่นพระเกษมภาค2นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กายใจเพลียชายเชื้อชาติไทย